ดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมของชาวธาตุไฟ ในหัวข้อที่ว่าในวันที่เขาจากคุณไป ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรนะคะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ดวงที่หมอมินจะเปิดอยู่นี้นะคะ ทุกคนมันเป็นดวงโดยรวมเนาะ มันคงไม่สามารถไปตรงกับทุกคนได้ ดูเป็นแนวทางนะ ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ให้อ่านสลับกันได้ด้วย มารับชมรับฟังกันค่ะ ธาตุไฟนะคะ ใบแรกของคุณเลยเก้าถ้วย หนึ่งดาบ แปดดาบ The Devil นะคะ Nine of Swords เจ็ดไม้เท้า หนึ่งถ้วย The Lover The Magician นะคะ Judgment ห้าเหรียญ สิบดาบ ไพ่ใต้สำรับใน Temperance นะคะ มาดูกันคุณคุยและคุณดีลกับใครบ้างนะคะ ที่แม่หมอเห็นนะคะ หนึ่งธนูลัคนาธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เมถุนลัคนาเมถุน The Magician คนเกิดวันพุธนะคะ ตรงนี้ Knight of Swords ธาตุลมตุลกุมเมถุน แล้วก็หนึ่งดาบก็คือธาตุลม The Devil มังกรลัคนามังกร ช่วงนี้ธาตุไฟแม่หมอเห็นเลยนะว่าคุณฮอตมากนะ คุณที่จริงคุณมีเสน่ห์นะ เก้าถ้วยบางท่านรักเพศเดียวกัน นะ ที่จริงไพ่อ่านได้ทุกเพศเลยนะคะ คุณไปสลับกันเอาเองแล้วกัน นะ หรือคุณมีคนเข้ามาชอบเยอะ เพียงแต่เราไม่ได้รีบร้อน เพราะอะไรไพ่โยกขนาดนี้หนึ่งดาบคุณต้องการการชัดเจน ที่ผ่านมาทำไมเหนื่อยจัง toxic จังเลยค่ะทุกคน สิบดาบ แปดดาบ Nine of Swords เออนะคะ บางคนนะคะแม่หมอเห็นหนึ่งนะ เป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มันขัดแย้งอะ เล็กเล็กๆน้อยๆแต่อย่าลืมนะคะ อย่าประมาทด้วยนะ เล็กๆน้อยๆจุกจิกยุ้มยิ้ม แต่มันเป็นปัญหาเรื้อรังทำให้เราเหนื่อยได้ ถ้ามันทำมาแล้วนี่เป็นสภาวะที่ต้องปรับต้องจูน เหนื่อย มันอึดอัดนะคะทุกคน คุณบล็อกกันไปด้วยนะคะเนี่ย ประเด็นที่สอง The Devil ความรักความสัมพันธ์กับเก้าถ้วยมันเป็นรักซ้อนด้วยนะคะ คุณเข้าไปในรักซ้อน โดยที่เราไม่รู้ก็ได้นะคะ แต่เรารู้เราต้องตัดแล้วนะ เพราะว่าไพ่ออกมาคุณตัดแล้ว หรือเขาเข้ามาซ้อน นะ หรือไม่ก็คือคนที่เราคบอะค่ะ เขาดึงใครเข้ามา หรือเขาเป็นคนมีทางเลือกตัวเลือกเยอะแม่หมอว่าคุณตัดสินใจ มันเหนื่อยอะ ไม่อยากอยู่ตรงนี้ก็มี มาดูที่ผ่านมากันนะคะ ว่าคุณเป็นอย่างไรเนาะ หัวข้อนี้นะคะ ใบแรกเลยหกไม้เท้า เจ็ดเหรียญนะคะ เด็กถือดาบ สี่ถ้วยนะคะ The Fool เจ็ดไม้เท้า สี่ดาบ สิบถ้วย Queen of Swords เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่ตรงนี้นะอ่ะ คิงถ้วย ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแม่หมอว่าบางท่านอาจจะคบกับใครเป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัว หรือคุณเคยเติมเต็มบางสิ่งบางอย่าง ความสัมพันธ์นี้แน่นอนล่ะคะอาจจะมีใครดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้ หรืออย่างน้อยคุณคบกับเขาคุณก็คือ อ่าเราคาดหวังที่จะเป็นอนาคตนะคะ เติมเต็มให้เขาแต่ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง มันมีความรู้สึกเบื่อเบื่อเหนื่อยๆนะคะทุกคน นะคะบางคนความรักแม่หมอบอกเลยอายุที่แตกต่าง แต่บางท่านถ้าอายุเท่าคุณหรือมากกว่า นิสัยเขาก็เหมือนเด็กเอาแต่ใจเห็นไหมคะเด็กถือดาบไม่รู้มีใครส่องคุณอยู่ ความรักความสัมพันธ์นี้มันมีความรักที่อดทนในความสัมพันธ์แม่หมอเห็นหนึ่งขัดแย้งเล็กๆน้อยๆจุกจิกยุ่มยิ้มทัศนคติไม่ตรงกัน นิสัยเหมือนเด็ก หรือสองความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นรักซ้อนค่ะทุกคน ถ้าคุณไม่ได้เข้าไปในคนที่เขามีเสน่ห์มาก ก็แปลว่าเขาดึงใครเข้ามาระหว่างที่คบกับคุณ มันเป็นสภาวะที่นิ่งเงียบ และบางคนบล็อกความสัมพันธ์ไปหรือปิดกั้นมีกำแพงนะคะ บางคนยังรักสนุกไม่ผูกพัน ก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ ทุกคนตรงนี้นะ คุณให้ความรักคนให้ความใส่ใจเขามากเลย หนึ่งดาบเอ่อขออภัยค่ะ Queen of Swords นี้คุณเป็นสภาวะที่ตัดนะ อะไรที่มัน toxic คุณตัดไปคุณเหนื่อย เหมือนชีวิตคุณตอนนี้อิสระต้องการเดินหน้าต้องการความรักที่อบอุ่น ต้องการความรักที่ทำให้เรา มีความสุขนะคะ ไม่อยากอยู่สภาวะที่มันเหนื่อยอะนะนะคะ บางคน เหมือนหันหลังให้กันนะคะ ตรงนี้ มาดูตัวเขากันบ้างนะคะ เป็นอย่างไร มาดูพลังงานฝั่งเขาเป็นอย่างไรนะคะทุกคน สิบเหรียญเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือเปล่านะคะ หรือ บางครั้ง เขาอาจจะมีคนอื่นอยู่ ถึงแม้จะมีปัญหากันไปๆมาๆก็ตามนะ แต่ว่ายังไม่ได้ขาดจากกันก็แม่หมอขอพูดว่าเขาอาจจะมี มีคนของเขาก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ใบแรกออกมาก่อนนะ สามดาบ นะคะ แม่หมอพยายามอ่านไพ่ทุกใบที่ออกมาแน่นอนละค่ะไพ่มันจะ แตกต่างกันนะคะ ตรงนี้สามดาบแม่หมอว่าเขารู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันนะ เขาเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ตรงนี้สามดาบนะ ที่เชียริวัตกรกฎลัคนากรกฎหรือคนที่อยู่ทางไกล หรือคนคนนี้พยายามในความรักความสัมพันธ์ นะสปริงสองตัวนี้หมายถึงการขัดแย้งก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ หกไม้เท้านะคะ คนนี้ค่อนข้างก็ประสบความสำเร็จนะในหน้าที่การงานการเงินอยู่เหมือนกันหกถ้วยแม่หมอว่า ถ้าเขาไม่ได้ไปดีลไปคุยไปกับคนเดิมๆเก่าๆแปลว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ ทุกคนตอนนี้นะ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เจ็ดถ้วยถึงแม้เขาจะมีเสน่ห์มากมาย นะคะคนเข้าหาเยอะแยะมากมาย แต่น่าจะไม่มีใครจริงใจและรักเขาจริงนะคะ ทุกคนตรงนี้นะ นะคะ Queen of Swords นะคะ คุณกับเขาน่าจะเป็นภาวะที่ขัดแย้ง หรือคุณไม่เอาเขาเขาเขาตัดตัดเขาไป เนี่ยแม่หมอไม่รู้นะว่าเขาถ้าเขาไปลองคืออย่างนี้ค่ะ ถ้าเขามีคุณแล้วอาจจะไปคบไปดีลโดยที่เขาไม่ตั้งใจกับใครนะคะไปลึกซึ้งอย่างเงี้ยแม่หมอว่าระวังนะคะ จะ ทำคนอื่นท้องก็ได้นะ ระวังนะคะ อืม เด็กถือดาบนะคะทุกคนไพ่ใบเนี้ย เออขออภัยค่ะหนึ่งดาบ คนคนนี้แม่หมอว่าเขามีความเริ่มชัดเจนกับตัวเองแล้วนะคะ ว่าเขาต้องการอะไร นะแม่หมอว่าหนึ่งเขาต้องการความรักที่มั่นคงกับคุณนั่นแหละ ถ้าเขาไม่เคย ให้ค่ากับคุณเท่าไหร่นะคะแม่หมอว่าหรือเขามีปัญหาขัดแย้งนะแม่หมอพูดประเด็นนี้นะ หรือเขาไม่โตน่ะแม่หมอว่าเขาไปผ่านการเรียนรู้ไปเติบโตมาแล้ว นะคะ Nine of Pentacles นะคะตรงนี้สภาวะที่นิ่งบางคนห่างกันไป บางคนเป็นความรักอยู่ไกลแม่หมอว่าเขาเครียดนะเขาก็รู้สึกอึดอัดและกดดัน นะคะแม่หมอขอตีไปประเด็นเรื่องความขัดแย้งกันก่อนนะคะ เรื่องที่ไม่โตเขาไปเรียนรู้ไปเติบโตทางจิตวิญญาณตอนนี้เครียดมากแม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณน่ะ นะคะแต่ว่าพวกคุณมีกำแพงกันหรือโดนบล็อกกันไปได้ด้วยหรือเปล่า แต่กรณีบางคนถ้าเป็นรักซ้อนอย่างเงี้ยคุณตัดสินใจที่จะมูฟออกมานะคุณไม่เอานะคะทุกคน นะคะเขาก็คิดว่าเขาก็มีดีนะมีหน้าที่การงานการเงิน นะคะ เลือกใครก็ได้แต่แน่นอนล่ะค่ะมัน มันรู้สึกว่ามันไม่มีใครใช่เขาไปอยู่กับตัวเองแล้วมันรู้สึกโดดเดี่ยวมันไม่เติมเต็มมาเก้าเหรียญ แม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณบางคนอาจจะอยู่ในสายงาน คือคนคนนี้นะคะแม่หมอว่าชีวิตเขาก็ มันเหมือนใครรายล้อมเขาอยู่นะแต่มันไม่เติมเต็มให้เขาเขาอยากคุยกับคุณนะคุณเป็นเป้าหมายของเขาเลยเนี่ย นะคะ Hierophant ก็อาจจะไหว้พระขอพรนะคะทุกคนอยากได้ อยากมีมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกับคุณก็ได้นะคะแต่ถ้ารักใดแม่หมอพูดก่อนนะถ้ามันไม่ถูกต้องผิดศีลธรรม คุณไม่เอาแล้วถูกต้องแล้วค่ะ คนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่ด้วยขณะที่เราโสดเขาโสดขนาดมีปัญหาความขัดแย้งไม่เข้าใจนี่แม่หมอก็บอกเลยว่า อันนี้ยังพอคบและคุยกันได้ถูกไหมคะแต่ต้องปรับต้องจูนเข้าหากันนะคะตรงตรงนี้นะคะ ชีวิตเขาก็เรื่อยเปื่อยนะคะทุกคนไม่ได้มีอะไรถ้ามีคนคุยก็มีบ้างแต่เขาไม่ได้ยังไม่ได้คิดถึงใครอ่ะหรือคุยแล้วมันไม่มันไม่เติมเต็มสำหรับเขามันเขาคิดถึงคุณมาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะธาตุไฟนะ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ คุณคือความรักความผูกพัน บางคนอยู่ในสายงานด้วยกันหรือเปล่านะคะ หรือสิบไม้เท้าคือครอบครัวคือบ้านหรือความผูกพัน แม่หมอว่านะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่เลย สิบเหรียญคิดถึงคุณเคยเติมเต็มและอบอุ่น คือไม่มีใครเติมเต็มเขาก็ได้นะคะทุกคน ถ้าคุณไม่ได้เป็นสภาวะอยู่ด้วยกันแล้ว เป็นครอบครัวแล้ว หรือย้ายมาอยู่ด้วยกัน ก็แปลว่าเขารู้แล้วว่าคุณคือเติมเต็มทุกอย่างให้เขาอ่ะ เขา เขา ไปลองดิวหรือไปผจญโลกไปเติบโตแล้วล่ะทางจิตวิญญาณ มันก็ไม่มีใครเติมเต็มได้ดีที่สุดเท่าคุณ แม่หมอว่าเขาที่คิดถึงคุณ เขาเสียดายเสียใจ นะคะ ที่ทำให้ความรักมันพังไปนะ แม่หมอขอพูดอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเขาทำอะไรให้คุณเสียใจ เขาก็รู้สึกผิดแหละ ใบนี้นะคะ นะ เขาเห็นไหมคะ ควีนถือไม้เท้าสำรับนี้มีสิงโตอยู่ตรงนี้แน่นอนละค่ะ ความรักของคุณเนี่ย เขากลัวนะ คุณอาจจะเด็ดขาดมากนะ กว่าที่เขาคิดแหละ นะ จากง้อยากนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ ความรักครั้งนี้เขาอยากเติบโตไปกับคุณ แปลว่ามีคนที่ทุ่มเทให้ความรักความใส่ใจ ดูแล support แหละเนี่ยนะคะ เขาอยากกลับมา ที่ผ่านมาน่าจะเป็นความมีปัญหาความไม่เข้าใจความขัดแย้งเห็นไหมคะ ลักษณะที่ข่มกันขัดแย้ง มีอีโก้ หรืออะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นปมความขัดแย้งนะคะทุกคน นะดูไพ่เนี่ยค่ะ แม่หมออ่านตามไพ่เลยเนี่ย นะคะเขาก็มีอีโก้ไม่ยอมนะ ตรงนี้นะคะ แต่แน่นอนล่ะเขาคิดว่าคุณนิ่ง เขารอนะ รอที่จะติดต่อรอสื่อสารรอคุยรอเคลียร์ อยากวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อยากวนกลับมานะคะทุกคน นะคะ ณ ตอนนี้เขามองถ้วยเนี้ย ถ้าเขายังไม่เติบโตเขาจะเติบโตแล้วนะ การที่ไม่มีคุณเนี่ยเขารู้แล้ว นะคะ ตรงนี้นะ เขาอยากไปไปคู่กับคุณแล้วค่ะ ไพ่ตรงนี้นะคะ เขาอยากทักทายคุณมา อยากพูดอยากคุย คุณคือแสงสว่าง คุณคือเดอะซัน แม่หมอว่าเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ เขาคิดถึงคุณอยู่ นะคะ หรือที่ผ่านมาถ้าเขาเจ้าชู้ เขาทำอะไรนอกลู่นอกทาง แน่นอนล่ะค่ะ แม่หมอบอกเลยว่า เขาอยากกลับมาคราวนี้ แม่หมอว่าเขาอยากจะกลับมาชัดเจน อยากจะทำให้คุณเห็น คุณเป็นเหมือนเดอะซันของเขานะคะ มีคนเกิดวันอาทิตย์ในนี้มีคนเกิดวันพุธด้วยนะ แม่หมอลืมพูด นะคะ The Judgment คุณก็คงจะตื่นเหมือนกันตื่นรู้ นะคะ เหมือนคุณหลุดบางอย่างก็ได้นะ มาดูถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณ นะคะ มีคนเกิดวันจันทร์ อืม ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณ นะเขาก็อดทนรอคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกคนความรักคือการดูแลใส่ใจจนต้นไม้เติบโตออกดอกออกผลขนาดนี้เหมือนเหมือนคุณสำคัญแหละตอนนี้ นะคะ เขารักคุณนะทุกคนแม่หมอก็หยิบไพ่มานะเขาคนคนนี้เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณนะไพ่มันบอกอย่างนั้นนะ มันแล้วแล้วแต่คุณนะคะจะรับไว้ไหมนะคะ คุณคือความผูกพันของเขาเมื่อก่อนคุณน่าจะเคยหนักเหนื่อยกับเขาเขารู้แล้วล่ะค่ะ ว่าเขาทำให้คุณ ความรู้สึกคุณแย่นะคะ ถ้าเขาเคยขัดแย้งข่มเหงชอบเอาชนะคุณดื้อใส่คุณเนี่ยเขายอมละตอนนี้ <laughs> ยอมคุณละ นะตอนนี้อยู่คนเดียวไม่ได้เหมือนอยู่ในหลุมดำสองดับเราปิดกั้นมีกำแพงกันเขาอยากให้โชคชะตาคนเกิดวันพฤหัสนะวนกลับมาตอนนี้เขาทุกข์ใจมากเดอะมูนชาวมีนลัคนามีน คนเกิดวันจันทร์เขาทุกข์ใจมากเลยค่ะทุกคน นะคะอยากวนกลับมาแล้วยอมคุณมากขึ้นหรือจะปรับจะจูน อยากขอเพียงได้เริ่มต้นใหม่เขาจะปรับตัวเพื่อคุณ นะคะจะ balance เพื่อคุณ เขาจะเปลี่ยนแปลงให้มันดีกว่าเดิมนะคะความหมายนะ แม่หมอขอไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ไนท์ถือถ้วยนะตอนนี้มันเหมือนคุณนิ่งละค่ะทุกคนนี่คุณนิ่งเนาะแต่มีใครบางคนรอโอกาสรอที่จะมาง้อคุณปกติไนท์ถือถ้วยจะเป็นรูปคนขี่ม้าแล้วยื่นถ้วยให้แต่นี้ถ้วยก็ยังอยู่แต่เขานิ่งสภาวะนี้นะคะทุกคนหกถ้วย มีคนวางแผนโดเวอร์คนเกิดวันเสาร์เนาะบางคนคุยกับคนทางไกลไหมอยากจะวนกลับมานะคะตรงนี้ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ๆน่ะแต่คุณปิดกั้นกันมีกำแพงอะไรบางอย่าง นะคะที่มันเข้าไม่ถึง นะคะตรงนี้แน่นอนแหละ The Star มันเหมือนคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณสบายใจขึ้นนะแต่มีบางคนอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์ นะคะ มีบางคนโดดเดี่ยวมากเลยเหงานะคะไม่มีคุณเขาเหงามากเลย นะคะเขาจะติกนะคะตอนนี้เออคนคนนั้นแม่หมอบอกเลย นะคะเขาจะกลับมาแล้วทุ่มเท ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยดูแลแล้วเขาเคยไม่ได้ใส่ใจคุณจัติกตรงนี้มันเหมือนคนหมดสภาพนะทุกคนไม่มีคุณเหมือนคนที่อยู่ไม่ได้อะนะคะ นะคะภาพแห่งความทรงจำนะเขายังคิดถึงคุณบางคนฝันถึงใครอยู่หรือเปล่าคะ ตรงนี้นะคะ แปดถ้วย แม่หมอว่าตรงนี้นะคะ คุณคุณใจแข็งมากเลยเนาะมีคนอยากเข้ามาง้อมาขอโอกาสบางสิ่งบางอย่าง อยากกลับมาเริ่มต้นดีลใหม่แต่บางคนก็ไม่กล้าได้แต่ส่องได้แต่มองอยู่ห่างๆนะคะทุกคน นะคะมีคนคิดถึงคุณแต่ไม่กล้า แอบส่องแอบมองอยู่ไกลๆห่างๆและโดดเดี่ยวอยู่กับตัวเองไพ่มันบอกอย่างนั้นนะ เดี๋ยวแม่หมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่าหรือคุณอยากบอกอะไรผ่านไพ่ แต่คงไม่ได้ไปตรงกับทุกคนนะคะอันนี้แม่หมอจะอ่านตามไพ่แม่หมอเท่านั้นคุณอยากบอกอะไรผ่านไพ่ถึงเขาก็ได้นะ อ่ะ นะคะ อ่านะคะไพ่ตรงนี้เนาะ ทุกคนรักเกียรติรักศักดิ์ศรีตัวเองหมดแล้วค่ะตรงนี้นะไพ่มันขึ้นมา ความรักคุณต้องการความรักที่ใส่ใจความรักที่ทุ่มเท นะคะ ตรงนี้ The Magi อ่าไพ่ The Magician นะคะคุณเป็นคนมีเซนส์นะมีลางสังหรณ์นะคะตอนนี้มันหมายถึงการนิ่งของคุณก็ได้นะ The World นะคะทุกคนบางสิ่งบางอย่างมันต้องเติบโตทางจิตวิญญาณต้องเรียนรู้ต้องเป็นผู้ใหญ่พอความรักคือความเข้าใจ บางคนอาจจะเป็นสิ้นสุดคุณก็มีโอกาสคิดถึงนะถ้าเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นคุณก็มีใจแต่เออ The Tower ก็ตามมาคนเกิดวันอังคารมันพังนะคะตรงนี้มันมันมันยากที่จะเหมือนเดิมได้นะคะตรงนี้คุณบอกคุณรักตัวเองมากขึ้นคือเอาง่ายๆเหมือนส่วนลึกเราก็ยังคิดถึงอยู่แต่ถ้ากลับมาเขาต้องเปลี่ยนแปลงไปคนใหม่ไพ่ตรงนี้นะแต่ถ้าตรงนี้มันหมายถึงว่ามันพังแล้วคุณอยู่กับตัวเองรักตัวเองมากขึ้นมันยากที่จะเหมือนเดิมเห็นไหมคะตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็อีกแบบหนึ่ง นะคะอ่ะไพ่สุดท้ายแนะนำอย่างไรนะไพ่จะแนะนำสุดท้ายอย่างไร ควีนเหรียญอีกแล้วนะคะ เอ่อคุณบอกคุณไม่อยากได้คนที่ขัดแย้ง toxic นะคะเนี่ย เห็นไหมคะมีแต่ชี้ว่า อีกคนนึงก็ก้มหน้าอย่างเงี้ยนะเออ นะคะอยากได้ความรักที่เข้าใจมากกว่า มีคนรู้สึกโดดเดี่ยวคุณบอกไม่เป็นไรคุณก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะเปลี่ยนกัน <laughs> เปลี่ยนกันผ่านนะคะคุณบอกเงี้ย เปลี่ยนกันเจอ อืม Temperance นะคะ หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่ของคุณแม่หมอว่าคุณกำลัง balance ชีวิตกับตัวเองคุณกำลังเปลี่ยนผ่านอะไรบางสิ่งบางอย่างนะทุกคน ไพ่ตรงนี้คุณไม่อยากได้ความรักที่มันมันเห็นไหมคะคุณเห็นรูปไหม ขัดแย้งทะเลาะจุกจิกจู้จี้ว่าว่าว่าอีกคนนึงต้องก้มหน้าเศร้าอย่างเงี้ย นะที่ผ่านมาคุณก็รู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกไม่เข้าใจกันคุณอยากได้ความรักที่เหมือนเห็นไหมเหมือนดอกไม้เนี่ยเป็นความรักที่แน่นอนแหละคนเรามันมีบ้างแต่มันไม่ใช่มีมากเรื่อง toxic เรื่องเรื่องแบบนี้เรื่องอะไรก็ตามคุณอยากได้ความรักที่ที่มันชัดเจน นะคะความรักที่มันโอเคสำหรับเราความรักที่มันไม่เป็นทุกข์นะคุณเห็นไหมที่ผ่านมาเนี่ยมันมันมีเรื่อง toxic มากมายเลย Queen of Queen Queen of Pentacles ตรงนี้หมายถึงการรักตัวเองมากขึ้น นะคะ คุณอยากได้ความรักที่เนี่ยที่เริ่มต้นใหม่ๆนะคะกับคนเดิมก็ได้นะแต่ขอให้เขาปรับเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นแต่ถ้าไม่ไม่โอเคคุณไม่เอานะคะทุกคนคุณผ่านจุดนั้นมาแล้วขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้ค่าครูหมอก็ทิ้งไว้นะคะแอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะคะสวัสดีค่ะ